สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะการยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวอ้วนอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้อง ก็ซึ่งว่ามื้อนี้บ่าวอ้วนก็จะได้นำพาท่านผู้ชมนี่ ไปเบิ่งเฮือนของบ่าวเล่เนาะบ่าวอ้วนก็จะได้นำพาท่านผู้ชมนี่ อัปเดต เบิ่งเฮือนของบ่าวเล่เนาะก็คือมื้อนี้ บ่าวอ้วนอ่า บ่ได้ออกไปไสเนาะก็เลยสิอัปเดตการสร้างบ้านของบ่าวเล่เนาะให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกันเนาะก็คือ มื้อนี้อั่นทางสร้างเพิ่นนั่นก็จะได้ คนเอาซีแพ็คที่จะมุงหลังคาเนาะขึ้นมาไว้บนเทิงหลังคาเนาะ ส่วนว่าจะเป็นแบบใดเนาะก็ไปติดตามรับชมกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง แดดก็ฮ้อนฮ้อนพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่ อ้อเด้อ ฮ้อนหลายพ่อแม่พี่น้อง คือหลังคาเฮือนของบ่าวเล่เพิ่นก็นี่ คือที่เราเห็นเนาะก็จะได้ ใส่ข้าวใส่หยังเรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ทางด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ก็คือนี่ตัวนี้ก็จะเป็นซีแพ็ค ที่ว่าสร้างเพื่อนกำลังจะเกี่ยมขึ้น คนกับซีแพ็คกันขึ้นไปเทิงก็เนาะ นี่ตัวนี้จะเป็นซีแพ็ค ที่เขากำลังเกี่ยม จะเอาขึ้นไปเทิงเนาะ ส่วนว่าหลังคามันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ที่เขาตัดมาโดนเนาะนี่ เพิ่น ก็งามอยู่เพิ่นพี่น้องปานลมเพิ่นยังบ่ได้ใช้มาแล้วเนาะนี่ เอียดอยู่งามอยู่ ตัวนี้จะเป็นทางด้านหน้าเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะจะจะเป็นแปรหนึ่ง เป็นแปรน้อย แปรกรุ๊บน้อยเนาะแต่แปรใหญ่จะเป็นตรงนี้เนาะ นี่ ตัวนี้จะเป็นแปรใหญ่ แปรใหญ่รถเลยเนาะ แดดฮ้อนหลายพี่น้อง อ๋อ สีมือสร้างก็บ่ธรรมดาเนาะไปพี่น้องเนาะ นี่ มื้อนี้เขาเจ้าก็จะได้เริ่มคนที่ว่า สิแพ็คขึ้นเมื่อ นี่สร้างเขาเจ้าก็ได้เซา มาความมันแดดฮ้อนหลายเลยพี่น้อง นี่ตัวจะเป็นด้าน ทางหลังเฮือนเนาะ นี่ สำหรับสิแพ็คมุงเฮือนเนาะ ตอนนี้เฮาหลังคาเฮาก็จะได้ตัดมาโดนแล้วเนาะตัดมาโดนแล้วแต่ว่า ฝนตกพ่อแม่พี่น้องฝนตกสร้างก็เลยว่า เฮ็ดบ่ได้เนาะ เฮาก็เลยโจะโจะไปโดนเติบเนาะ หลังจากที่ว่ามื้อนี้แดด ฝนตกเช้าแล้วก็แดดออก สร้างก็เลยเริ่มต้นที่ว่าคน เป็นซิกแพคนั้นขึ้นเมื่อ คนซิกแพคขึ้นเมื่อวางไว้ขนวางไว้แล้วแล้วก็หลังจากนั้นสร้างจึงจะเริ่มต้นมุงเนาะ นี่ ตัวนี้จะเป็นขอบลบให้พี่น้อง ตัวลบ ลบแปรมันเนาะ อันนี้บ่าวอ้วนก็จะได้ขึ้นไปอยู่เทิงเนาะ รีวิวทางเทิงให้ท่านผู้ชมเบิ่งเดี๋ยวนี้บ่าวอ้วนก็ได้ขึ้นมาอยู่เทิงที่ว่า หลังคาเรือนของบ่าวเล่เนาะนี่ อ่าละเอียดดีไหมพี่น้อง จุดสูงสุดเลย เตะเลยนี่ โอ้ยพี่น้องมันซ้อนหลายเนาะ แดดร้อนอยู่แต่ว่าขึ้นมาเทิงนี่มันสูงเนาะลมเย็นดีพี่น้อง นี่ ตัวนั้นจะเป็นแปรใหญ่เนาะแปรใหญ่แล้วลงมานี่จะเป็นแปรน้อย นี่ แปรกรุบเนาะนี่ โอ้งามหลายไหมพี่น้องแปรเฮือนของบาลีเนาะ นี่ ซื้อดีขนาดพี่น้องเนาะสร้างเพิ่นก็อาศัยอย่างคักเลยนี่ สำหรับไม้ขาวเนาะ ขาวตัวนี้น่ะ แต่เฮือนของบาลี คนเด่นนาพอสมควรเพื่อนพี่น้อง จะหากันแค่สามสิบเซนซื่อๆ เนาะสำหรับไม้ขาวมัน ไม้ขาวตัวนี้เนาะห่างกันสามสิบเซน เดี๋ยวมาถึงพี่ก็จะเห็นโอ้บรรยากาศเย็นดีเลยเนาะ ธรรมชาติงามๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ภูผาปะเขาอ้อมรอบ เทศบาลเมือง ผาอุดมเนาะของพวกเรา ให้พี่น้องนี่ ตัวที่เห็นเป็นหนองนั่นจะเป็นหนองที่ว่า เขาเจ้านี่เพาะพันธุ์ปลาขายเนาะพี่น้องเนาะนี่ มันจะเป็นศูนย์เทคนิคกสิกรรม ของแขวง บ่อแก้วเนาะ งามหลายไหมพี่น้องเห็นธรรมชาติ ฮ้อนหลายไหมพี่น้องเนาะนี่ โอเคพี่น้องเนาะ สำหรับการขึ้นมา อัปเดต หรือว่ารีวิวหลังคาทาน บ่าวลี ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะบ่าวอ้วนก็สิได้รีวิวคร่าวๆไปส่ำนี้ก่อนเนาะ อันนี้เราก็ได้รอท่าที่ว่า สร้างเพิ่นนั้นมุง เนาะก็ถ้าถ้าว่าสร้างเพิ่นมุงสำเร็จเมื่อใดเนาะบ่าวอ้วนก็สิรีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ ว่าเรามุงแล้วแล้วมันสิสวยสิสวยงามส่ำใดเนาะ ขนาดว่าเราตัดหลังคาแล้วเราก็ได้ใส่ปานลงปานหยังแล้วเนาะเราจะเริ่มต้นมุงก็ก็ ก็งามไปส่วนหนึ่งแล้วเนาะ ก็รอท่าที่ว่าสร้างเพิ่นนั้นมุงสำเร็จแล้วบ่อ้วนก็จึงสิได้อัปเดตให้ท่าน ผู้ชมเบิ่งเติมเพื่อนพี่น้องเนาะตัวนี้จะเป็นห้างเล่นนะเพื่อนพี่น้อง เนาะโอเคเพื่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่อ้วนก็สิได้ไว้ส่ำนี้เนาะ ค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้า ว่าจะเป็นคลิปแบบใดและอยู่ไสเราก็ติดตามชมนำกันต่อไปเพื่อนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่อ้วนก็สิได้ขอลาท่านผู้ชมไปส่ำนี้ค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอขอบใจเพื่อนพี่น้อง